สวัสดีปีใหม่ไทยครับสวัสดีทักทาย FC แฟนคลับนันทวันทุกท่านนะครับ ในวันที่ 13 เมษายน 2567 วันสงกรานต์ วันปีใหม่ไทยของไทยเรานะครับ วันนี้รายงานสดๆจากบ้านอาเวะ จอมเปรี้ยสเรนบาทสเดยระบอกเนอ ไม่มี อินเทอร์เน็ต สัญญาณอาจจะต่ำนะครับสัญญาณอ่อนมากไม่รู้ภาพและเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ความเคลื่อนไหวหน่วยดี559ครับ อีกหน่วยหนึ่งอยู่สีขอรภูมิตรงไหนไม่รู้ไปไม่ถูกครับ โตมันเต้า เอาความเคลื่อนไหวการติดตั้งอุปกรณ์นันทวันภาพยนตร์ครับวันนี้วันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ของไทยเราครับ เข้า ทางไหนคะ ไม่รู้จักบรู้บุ สถานที่ค่อนข้างจะคับแคบนิดหนึ่งนะครับลงจอ18 หรือ20 เมตรนี่แหละครับ ขอให้ทุกท่านสนุกสนานกับวันสงกรานต์นะครับวันแห่งความร้อน วันสาดน้ำประเทศไทยครับหรือวันปีใหม่ของไทยเรานะครับ เป็นวันที่ 13 เมษายน 2567 นะครับนันทวันภาพยนตร์รับใช้ทั้งสองหน่วยวันนี้อีกหน่วยหนึ่งอยู่ศรีขอรภูมิ ไปไม่ถูกครับมาถูกหน่วยนี้ก็เลยได้มาหน่วยนี้ก่อนครับ อีกหน่วยหนึ่งไปไม่ถูกครับอยู่บ้านอยู่สีขอครับไม่รู้หมู่ไหนครับมีเป็น10หมู่เลย ไปตรงไหนถูกก็ไปตรงนั้นเลยครับตอนที่แอดมินมึนแล้วครับ เป็นงานอะไรเขา น่าจะเป็นงานสงกรานต์นี่แหละครับ นี่ ในวัดบ้านอาแวะครับจอมพระเสรนวัด ตาการุยวันนี้การุย การุยตา การุยกี้นี่ อ๋อบวงสรวง สวัสดีวันสงกรานต์และ FC นันทวันทั่วประเทศไทยด้วยครับ ไทยสวัสดีเมียงกระมงไม่ไทยบ่ ก็หัด ทักโมโทโมก็หัดปักหมุดปักโอยออยคลา ก็ม่อมเต้าชบตรงกี้พดเรา ก็สวะแต่ไม่ได้นั่งจอตรา ไม่งั้น ถ้าหน่วยนั้นปักหมุดมาก่อนผมได้ไปหน่วยนู้นนะแต่ดีนะหน่วยนั้นไม่มีใครปักหมุดมาผมก็เลยได้มาหน่วยนี้ <laughs> เพราะหน่วยนั้นพอพิมพ์ไปปุ๊บแม่งโอ้โหมีเป็น10หมู่บ้านเลยไปยังไงถูกวะเนี่ยงง หน่วย สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี FC นันทวัน FC DJ สบะทุกท่านด้วยครับผม ที่นี่บ้านอาแวะ จอมเปรี้ยเสเรนบัต นันทวันภาพยนตร์ หน่วยดี559รับใช้โดยดีเจสบะครับผม อีกหน่วยหนึ่งดี955ครับอยู่ศรีขอรภูมิ เสเรนเหมือนกันครับอยู่ใกล้กันครับประมาณห่างกันประมาณ10กว่ากิโลนี่แหละแต่ผมไปไม่ถูกหรอก ไม่รู้ว่า อยู่หมู่ไหนครับ เอาดีๆคอยจะไปถูกบ่ดีคอยไปถูกไม่ถูกคอยบ่รู้ ที่ไหนคะที่นี่บ้านอาแวะครับบ้านอาแวะ จอมพระสุรินทร์ครับผมอีกจอหนึ่งก็อยู่ศรีขอรภูมิครับ อีกหนึ่งจออยู่ศรีขอรภูมินะครับ นันทวัน ออกทั้งสองหน่วยสองจอเช่นเดิมครับผม14หน่วยไหนมาบ้าน ตะมูง ครับ หน่วย12ล้อครับ ส่วน หน่วย11ล้อไปกระสังบุรีรัมย์ครับ อีกหน่วยหนึ่งอยู่บ้านหนองบัวบ้านหนองบัวตำบลกุดหวายอำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์บ้านหนองบัวไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าหน่วยหมู่ไหนนะ ผมไม่ทราบว่าหมู่ไหนครับบ้านหนองบัวมีหลายหมู่เหลือเกิน ส่วนที่ท่านกำลังชมอยู่นี้อยู่บ้านอาแวะครับบ้านอาแวะตำบลบุแกรงจอมพระสเรน นันทวันภาพยนตร์รับสายครับผม โชเฟอร์ สว่างแล้วผม แล้วมานั่งอะไรอยู่ตรงนี้ ทำงานจะได้เสร็จๆนี่ สวัสดี FC นันทวันทุกท่านนะครับภาพและเสียงเป็นยังไงบ้างครับผมสัญญาณเน็ตอาจจะไม่ค่อยมีนะครับผมเช็คสัญญาณเน็ตเมื่อกี้น่าจะอ่อนครับน่าจะอับสัญญาณนิดหนึ่งเหมือนกันครับผม แต่อยากให้ FC ทุกท่านที่อยู่ทางบ้านที่ชมทางโทรศัพท์มือถือที่กำลังเล่นน้ำสงกรานต์ที่กำลังปะแป้งที่กำลังสาดน้ำกันอยู่ได้รับชมความเคลื่อนไหวครับนันทวันภาพยนตร์ครับ วันนี้ช่วงค่ำกลางค่ำไม่รู้จะไปไหนครับมาเที่ยวกันได้นะครับ ที่บ้านอาแวะตำบลบุแกงจอมพระสุรินทร์ส่วนอีกหน่วยหนึ่งครับอยู่ หนองบัวกุดหวายศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ
กลางคืนไม่มานะมาแต่กลางค่ำพอ
มาอำเภอเมืองศรีสะเกษชัดเจนครับขอบคุณครับ อำเภอเมืองชัดอำเภอเมืองชัดยอนวาหักแห้ง อันนี้ลงจอน้อยครับตามสถานที่ครับ ตู้อยู่หน้าจอครับ สวงอะไร
จ้ะ
มา
แบบรับตะดิ่ง
สวง
เราจะเองรับถ้วย
กระเดาของ
โยกเยอะมอง
เยี่ยมอาตี บ้านบะชัดเจนครับคุณระพันธ์ขอบคุณครับ คุณระพินเนาะคุณระพิน ชัดเจนครับ ชมอยู่ ห่างจากงาน3 กิโลครับโอ้ออดคุณบัตร ออมน้อยสุรสาครชัดเจนครับขอบคุณทุกท่านที่แจ้งการรับชมนะครับวิกจะแตกไหมอะไรคือวิก อะไรคือวิกย้อนว่า อีหยังเนาะคือวิก ครับ โมปินาหนู เธอกาเธอเงี้ยเลย
วันอะไรวันนี้วันอะไร
ตามตับได้มู ตอนนี้ 16 นาฬิกากับอีก 15 นาทีครับนันทวันภาพยนตร์ พี่ปอชุมปอนชัดเจนครับขอบคุณครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่แจ้งการรับชมครับ พี่ปอ FC นันทวันนะครับ FC นันทวันแฟนพันธ์แท้ครับดูทุกช่วงไลฟ์สดของนันทวันจริงๆครับขอบพระคุณมากครับ ใช่ที่วัด บัวหวายไหมคะ วัดเลยวะ นี่ วัดอะไรนะวัดอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ช่องวัดเลยวะเดี๋ยวผมไปถามไม่ใช่วัดบัวหวายหรอก สระแวะสระแวะ คนหลายบ่เนาะ คนก็หลายอยู่ครับ มีทั้งคนมีทั้งพระครับ <laughs> เดี๋ยวผมถามชื่อก่อนผมคุณว่าชื่อบ้านวัดเขาไม่ได้ชื่อวัดอาเวะนะชื่อวัดสเดช ชบในสั้นวัด ชมวัดสเด วัดเทพไตรมิตรวราราม เห็นวัดอาเวะวัดเทพไตรมิตรครับผม สโลกในกินยายกุ้ยวะ เมรกุย โอ้เมรกุยเลียว กุยบดิงเอ้ย สวง สวงเอ้ยเนียงสวงอาราสวงเมียราสวงเต้ ทีมงานที่ไม่รู้จักวันหยุดครับนันทวันภาพยนตร์ครับช่วงเทศกาลครับเราต้องหาเงินก่อนครับค่อยไปหยุดหลังเขาก็ได้ครับกำแพงเพชรชัดเจนครับคุณออสบรรดาศักดิ์ขอบพระคุณครับ เอาความเคลื่อนไหว